นี่ก็ใกล้นะครับจะช่วงหน้าหนาวแล้วครับก็หลายคนที่อยากไปท่องเที่ยวตามหุบเขาตามป่าตามเขาพวกเดินป่าเดินเขาเนี่ยก็คงจะ เก็บเงินเก็บทองกันเพื่อจะไปเที่ยวนะครับเพื่อจะไปเที่ยวแล้วก็มีความหวังว่าเดี๋ยวช่วงวันหยุดยาวๆเราก็จะไปเที่ยวกันอย่างสบายใจอยากไปเที่ยวแต่นะครับวันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวคราวที่ผมเอามาอัปเดตให้ฟังให้ทุกคนได้ทราบนะครับก็ลองดูนะครับว่า แต่ละท่านคิดเห็นยังไงเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าวันนี้นะครับในการเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยซึ่งจากภาวะที่ผ่านมาเราก็ทราบกันอยู่ว่า สถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นมันทำให้ ภาคท่องเที่ยวเนี่ยมันซบเซาไปแต่พอที่จะท่องเที่ยวกลับมาได้กลับมาเจอแบบนี้นะครับมากลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้คิดว่ามันเหมาะสมหรือไม่หรือยังไงอะไรกันนี้เอามาฝากกันนะครับดราม่าสายเที่ยวป่า หลังแจ้งเก็บ ค่าธรรมเนียมขึ้นผาตัดนะครับรถยนต์คันละ500 บาทขณะที่จักรยานยนต์คันละ100 บาทซึ่งสายเที่ยวมองว่าแพงเกินไป8 ตุลาคม 2565 จากกรณีแฟนเพจ Facebook ตำรวจท่องเที่ยวเพชรบูรณ์แจ้งประชาสัมพันธ์จากคณะกรรมการป่าชุมชนตำบล เข็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องการเข้าพื้นที่ป่าชุมชนโดยจะเก็บค่าธรรมเนียมรถยนต์คันละ500 บาทนะครับรถจักรยานยนต์นะครับคันละ100 บาท ส่วนผู้ที่ประสงค์จะขึ้นผาตัด ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ณที่ทำการอบต.เข็กน้อยก่อนขึ้นโดยก่อนขึ้นเนินรับแขกจะมีประตูเหล็กกั้นอยู่อย่างไรก็ตาม หลังโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีกลุ่ม Facebook ที่รักการเดินป่าเดินเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายส่วนใหญ่ไปในเชิงที่ไม่เห็นด้วยและมองว่าอัตราค่าธรรมเนียมนั้นสูงเกินไปนะครับก็มี การประกาศออกมานะครับที่อันนี้คือเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผาตัดนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นสายเดินป่าคงจะรู้จักกันนะครับก็เก็บค่าเข้าเนี่ยตอนนี้คือค่าธรรมเนียมในการเข้าเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์เนี่ย500 บาทนะครับแล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์100 บาทนะครับก็คนที่ไปท่องเที่ยวก็มองว่าแพงเกินไปแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทางชุมชนทางกรรมการป่าชุมชน มีรู้สึกยังไงทำไมถึงได้เก็บขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเข้าสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุทยานหรืออะไรเงี้ยถ้าค่าเก็บหรือค่าเข้าเนี่ยมันแพงเกินไป คน ก็จะไม่ค่อยไปเที่ยวมันจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวหรือเปล่าแน่นอนครับมันต้องมีการเก็บเพื่อบำรุง เพื่อบำรุงรักษาแต่ถามว่าวันนี้ถ้าเราเก็บในปริมาณที่พอดีแล้วให้คนจะเข้าไปเที่ยวในจำนวนเยอะๆมันจะดีฝ่าไหม เพราะว่าถ้าเก็บจำนวนมากๆเนี่ยคนก็จะไม่ไปเที่ยวผลสุดท้ายผลกระทบก็มาที่การท่องเที่ยวผลกระทบก็มาที่ชุมชนเองในเรื่องของการขาดรายได้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยงานนะครับมองเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่มีท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้มันกันสามารถเดินทางไปรอบๆเพื่อนบ้านได้หมดนะครับก็ต้องฝากเอาไว้นะครับแล้วก็ท่านที่ความคิดเห็นนะครับท่านที่เคยไปเที่ยวรู้สึกยังไงบ้างครับกับข่าวนี้ในการขึ้นนะครับค่าเข้านะครับค่า ธรรมเนียมค่าเข้าแบบนี้นะครับก็เอามาเม้นนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม